ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ทานคือการให้ การเสียสละ เป็นความดีขั้นพื้นฐานของชีวิต คนเราหากปรารถนาอยากพัฒนาชีวิต พัฒนาจิตวิญญาณของตนให้สูงขึ้น เราก็ต้องหัดให้ทาน เพราะการให้ทานนี้เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูล ทำให้ผู้รับเกิดความสุข การให้ทานเป็นการสร้างความดีที่ไม่ยากนัก แต่กลับส่งผลดีแก่ชีวิตมากมายมหาศาล คนหมั่นให้ทานเสมอๆ ให้ทานเป็นประจำติดต่อกัน จะเกิดพลานิสงส์ยิ่งใหญ่ ชีวิตของผู้ให้จะมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่อด ไม่อยาก ไม่ยาก ไม่จน คนใดยิ่งให้ คนนั้นยิ่งได้ มันเป็นพลังลี้ลับที่สัมพันธ์เกื้อกูลกัน เรียกว่าพลังบุญ พลังบุญอันเกิดจากการหมั่นให้ จะน้อมนำมาซึ่งความสุขสมบูรณ์ ทั้งทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายในให้บังเกิดขึ้นแก่ผู้ให้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ว่า ทะเทยยะปุริโสทานัง อัปปังวายะทิวาพหุง เป็นคนควรจะให้ปันกัน ไม่มากก็น้อย ควรให้กันเถิด สุขัสสะทาตา เมธาวี สุขังโสอธิคัจฉติ คนที่ฉลาดให้ความสุขก็ย่อมประสบแต่ความสุข นะหิทานาปรังอัตถิ ปฏิฏฐาสัพพปานินัง นอกจากการให้ทานกันแล้ว สัตว์ทั้งหลายหามีที่พึ่งอย่างอื่นไม่ ทานเป็นเสบียงบุญหล่อเลี้ยงชีวิต คนที่หมั่นให้ทานอยู่เสมอ เสบียงบุญของเขาจะงอกงาม งอกเงย ออกดอกออกผลมากยิ่งขึ้น คนที่หมั่นให้ทานตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ให้มากๆเข้า พอเติบโตเป็นหนุ่มสาว ก็จะมั่งคั่งมั่งมี จะตั้งตัวได้เร็ว คนที่เพิ่งมาให้ทานในวัยหนุ่มสาว ให้มากๆเข้า พอถึงวัยแก่เฒ่าก็จะได้รับผลทาน มีอยู่มีกิน มั่งคั่ง ไม่อัตคัด ไม่ขาดไม่แคลน ในบั้นปลายแห่งชีวิต ส่วนคนที่ไม่รู้เป็นคนตระหนี่ไม่ให้ทานในวัยเด็ก ตอนเป็นเด็กไม่ให้ทาน ในช่วงหนุ่มสาวก็มัวแต่เพลิดเพลิน หาอยู่หากิน ปากกัดตีนถีบตลอดวัยเวลาแห่งชีวิตของเขาก็จะสูญเปล่าเสื่อมสิ้นไป ไม่มีเสบียงบุญสั่งสมเอาไว้ พอแก่เฒ่าก็จะยากจนข้นแค้นอนาถา เนื่องจากบุญเก่าหมด บุญใหม่ก็ไม่ได้ทำเพิ่มเติม ก็เลยเป็นคนว่างเปล่า สิ้นเนื้อประดาตัว กลายเป็นคนอนาถาไม่มีที่พึ่ง เพราะไม่ได้สร้างที่พึ่ง เตรียมเอาไว้นั่นเอง การให้ทานคือให้อะไร สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า เราจะให้ทานหรือทำทานด้วยการให้ในสิ่งต่อไปนี้คือ 1. ทานนามัย ให้ข้าวปลาอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยเป็นต้น 2. ปฏิทานามัย ให้ส่วนบุญส่วนกุศลที่ทำแล้วแก่ผู้อื่น ด้วยการอุทิศให้ แบ่งบุญให้ 3. ปัตตานุโมทนามัย ให้ด้วยการแสดงความยินดีในการทำบุญกุศลของบุคคลอื่น ทั้งสามอย่างนี้จัดเป็นทาน เป็นทางที่นำมาซึ่งพลังบุญ อันเป็นพลังแห่งความสุข สามารถส่งผลให้เจ้าของเกิดความสุขความเจริญ พ้นทุกข์ได้ ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ทานที่เราจะให้แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ 1. อามิสทาน คือการให้อามิส คือวัตถุสิ่งของเงินทองต่างๆที่เรามีอยู่ 2. ธรรมทาน คือการให้ธรรมะให้ความรู้ ความถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแก่ผู้อื่น เรียกว่าธรรมทาน บุคคลใดที่มีศรัทธาละความตระหนี่ได้ มันให้ทานอยู่เสมอเป็นอาจิน ให้ทานแก่สมณะชีพราหมณ์ ให้ทานแก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้ทานแก่มิตรสหาย และให้ทานแก่คนยากจน โดยไม่หวงแหน ไม่เสียดายภายหลัง คนคนนั้นชื่อว่า ทานบดี แปลว่าผู้ที่เป็นใหญ่ในการให้ทาน คนที่เป็นทานบดีจะเป็นคนร่ำรวย พรั่งพร้อมทั้งทรัพย์ภายนอกและสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ภายใน ดังจะยกตัวอย่างเรื่องราวของชายยากจนคนหนึ่งมาเป็นตัวอย่าง ชายผู้นี้สละความตระหนี่ให้ทานด้วยใจเลื่อมใส ทำให้เขาได้รับอานิสงส์อย่างทันตาเห็น ดังเรื่องราวต่อไปนี้ ในสมัยเมื่อครั้งอดีตกาลนานแสนนานมาแล้วในเมืองแห่งหนึ่ง มีเศรษฐีใหญ่ร่ำรวยที่สุดอยู่คนหนึ่งมีชื่อว่าคันธเศรษฐี คันธเศรษฐีผู้นี้มีทรัพย์สมบัติมากเนื่องจากบรรพบุรุษในวงตระกูลของเขาสั่งสมทิ้งไว้ให้ คันธเศรษฐีเองก็มีบุญเก่าจึงได้รับทรัพย์สมบัตินั้นเป็นมรดก คันธเศรษฐีมีความคิดว่าทรัพย์สมบัติของตนมีมากมายจนไม่อาจคณานับใช้เท่าไรก็ไม่หมด หากตายไปทรัพย์สมบัติเหล่านี้ก็จะไม่เกิดประโยชน์แก่ตนเพราะคนเราเมื่อตายแล้วทรัพย์สมบัติจะเอาติดตัวไปไม่ได้ เมื่อเอาติดตัวไปไม่ได้ก็ไม่เกิดประโยชน์ดังนั้นเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ควรจะบริโภคใช้สอยให้มากที่สุดให้ดีที่สุดเพื่อความสุขความสบายของตนเอง คิดดังนั้นแล้วคันธเศรษฐีผู้นี้จึงพยายามกินแต่ของดีๆสรรหาแต่ของดีๆมาใช้มากินบำรุงบำเรอตนอย่างสมบูรณ์เต็มที่ เล่ากันว่าคันธเศรษฐีผู้นี้เวลากินอาหารจะกินอาหารราคาแพงที่สุด ค่าอาหารของเขาสูงถึงวันละ100,000 กหาปณะ สมัยนั้น1 กหาปณะก็เท่ากับ4 บาท เครื่องใช้ไม้สอยเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องประดับก็ล้วนใช้แต่ของดีๆมีราคามีความเป็นอยู่ฟุ่มเฟือยหรูหราโอ้อวดความมั่งมีของตน ถึงขนาดว่าเวลาจะกินอาหารต้องใส่ถาดทองจานทองช้อนทองและเชิญคนมาดูเวลาเขากินอาหาร เพราะอยากให้คนอื่นเห็นว่าเขาร่ำรวยมากกินแต่อาหารดีๆวิเศษราคามากถึงวันละ100,000 กหาปณะ ผู้คนชาวเมืองพอรู้ข่าวก็พากันมาดูเป็นจำนวนมากเพราะไม่เคยเห็นคนกินอาหารราคาแพงมากมายขนาดนั้น อยู่มาวันหนึ่งมีชายหนุ่มยากจนอาชีพตัดฟืนคนหนึ่งเดินทางเข้ามาในเมือง เพื่อนของเขาเล่าว่าในเมืองนี้มีเศรษฐีใหญ่เวลากินอาหารจะกินอาหารอย่างดีอย่างวิเศษ ร่ำรวยยิ่งกว่าพระราชา เวลากินอาหารก็กินอวดคนชอบให้คนไปดูไปชม พวกเราไปดูกันเถอะเราจะได้รู้ได้เห็นเป็นบุญตาว่าอาหารราคาเป็นแสนนั้นเป็นอย่างไร ชายตัดฟืนผู้ยากจนคนนี้เกิดความสนใจจึงเดินทางไปดูกับเขาด้วยทันที เมื่อไปถึงบ้านเศรษฐีเห็นคนเป็นจำนวนมากมามุงดูอยู่ก่อนแล้ว ชายตัดฟืนพอได้เห็นอาหารอันพิเศษของเศรษฐีเข้าเท่านั้น เขาก็บังเกิดความอยากกินขึ้นมาอย่างท่วมท้น จนน้ำลายไหลออกมาเต็มปากกับข้าวคาวหวานและผลไม้นานาชนิดล้วนส่งกลิ่นหอมอบอวล เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นและไม่เคยกินมาก่อนเลย ชายตัดฟืนเกิดความอยากขึ้นมาจนไม่อาจจะระงับได้ เขาอยากกินมากจึงร้องขออาหารจากเศรษฐีขึ้นว่า ท่านเศรษฐีครับได้โปรดเถอะผมอยากกินอาหารอย่างท่านบ้าง กรุณาแบ่งให้ผมสักหน่อยเถอะครับกรุณาเถอะ แต่เศรษฐีไม่ยอมให้เศรษฐีบอกว่า เราแบ่งให้เจ้าไม่ได้หรอกถ้าให้เจ้าคนอื่นๆในที่นี้ก็จะมาขอเรามิต้องแบ่งให้ทุกๆคนเหรอ อย่ามาขอเลย เราไม่ให้เจ้าหรอกอีกอย่างหนึ่งเจ้าก็ไม่ใช่ลูกหลานญาติพี่น้องของเรา เศรษฐีปฏิเสธอย่างตระหนี่และไม่มีเยื่อใย ชายตัดฟืนยากไร้ได้ยินดังนั้นก็คร่ำครวญขอความเห็นใจโดยบอกว่า ท่านเศรษฐีครับได้โปรดเถอะผมอยากกินจริงๆถ้าไม่ได้กินผมคงตายแน่โปรดแบ่งให้ผมเถอะครับผมขอร้องแบ่งเถอะ จะให้ผมทำยังไงผมก็ยอมขอเพียงให้ผมได้กินแม้ตายก็ยอมครับ คันธเศรษฐีเห็นและได้ยินดังนั้นก็รำคาญจึงพูดตัดบทขึ้นว่า เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ถ้าเจ้าอยากกินจริงๆแล้วก็ต้องมาทำงานเป็นคนรับใช้ที่บ้านของเราสิถ้าเจ้าทำงานให้เราครบ3 ปีเมื่อไหร่ เจ้าจะได้อาหารพิเศษอย่างนี้ ถาดหนึ่งอย่างที่เรากำลังกินนี่แหละจะเอาไหมล่ะ ด้วยความอยากกินอย่างสุดชีวิตอยากบริโภคอย่างรุนแรง ชายตัดฟืนจึงตัดสินใจยอมตนเป็นคนรับใช้ของเศรษฐีทันที เขาทำงานทุกอย่างในบ้านเศรษฐีสุดแล้วแต่เศรษฐีจะบัญชา เขาทำด้วยความขยันไม่เกี่ยงไม่งอน คนที่รู้เห็นต่างพากันเรียกชื่อเขาว่า นายภัตตพาติกะ ซึ่งแปลว่าคนรับจ้างทำงานเพื่ออาหาร นายภัตตพาติกะผู้นี้เป็นคนมุ่งมั่นอดทน เขายอมทำงานเป็นคนรับใช้ในบ้านเศรษฐีอยู่จนครบ3 ปีตามที่สัญญาไว้โดยไม่มีข้อบกพร่องเลยแม้แต่น้อย จนเมื่อครบ3 ปีเต็มแล้วหัวหน้าคนใช้ ก็ไปรายงานให้คันธเศรษฐีได้รับทราบ ท่านเศรษฐีครับเจ้าภัตตพาติกะทำงานครบ3 ปีแล้วครับท่านจะทำยังไงครับ คันธเศรษฐีได้ฟังก็นึกชื่นชมในความพยายามมุ่งมั่นอดทนของนายภัตตพาติกะเป็นอย่างยิ่ง จัดสั่งให้แม่ครัวของตนเอาอาหารอย่างดีเหมือนที่ตัวเองกินราคาแสนนั้นใส่ถาดทองถ้วยทองให้ พร้อมทั้งให้นายภัตตพาติกะอาบน้ำชำระร่างกายด้วยเครื่องของหอม ให้นุ่งห่มเสื้อผ้าใหม่ดีๆอย่างเศรษฐีใช้ และป่าวประกาศไปทั่วทั้งเมืองว่าพรุ่งนี้นายภัตตพาติกะผู้อดทนทำงานมานานถึง3 ปีจะได้กินอาหารราคาเป็นแสนสมความตั้งใจแล้วใครอยากจะไปดูก็ให้ไปคอยดูได้ เช้าวันต่อมาผู้คนก็พากันไปคอยดูมากมายจนเต็มบ้านของเศรษฐี และเช้าตรู่ วันเดียวกันนั้นนั่นเอง พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งประทับอยู่ณเงื้อมเขานันทกะมูลกะ ท่านออกจากนิโรธสมาบัติ ท่านได้ตรวจดูด้วยพระวรญาณของท่านว่า ใครหนอจะเป็นบุคคลที่เหมาะสมจะได้รับการโปรดในเช้าวันนี้จากเรา ทันใดนั้นภาพของนายภัตตพติกะก็ปรากฏในข่ายพระวรญาณ พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์นั้นพอทราบแล้วเห็นแล้วรู้แล้วว่า นายภัตตพติกะเป็นผู้มีอุปนิสัยมีบุญสมควรแก่การไปโปรด พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์นั้นจึงเหาะออกจากป่าหิมพานต์ทันทีด้วยพุทธฤทธิ์ ขณะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจัดเตรียมไว้พร้อมพรั่งแล้วอาหารราคาเป็นแสนกหาปณะ วางอยู่ในถาดทองเบื้องหน้า ส่งกลิ่นหอมอบอวลยวนใจชวนให้ใคร่ลิ้มลอง อีกทั้งผู้คนมากมายก็มารายล้อมมุงดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น นายภัตตพติกะหยิบช้อนทองมองดูอาหารในถาดทองพลางรำพึงว่า โอ๋หนอความปรารถนาของเราที่รอคอยมานานถึง3 ปีเต็มๆด้วยความเหนื่อยยากกำลังจะสำเร็จผลแล้ว เราจะได้กินอาหารอันวิเศษนี้แล้ว แต่ในบัดดลนั้นเองภาพประหลาดที่เขาไม่คาดคิดมาก่อนก็บังเกิดขึ้น พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง คลองผ้าสองชั้นที่ย้อมแล้ว คาดรัดประคต เช่นเดียวกับสายฟ้า มีจีวรเฉวียงบ่ามีสีดังแผ่นคลั่ง มือสองข้างอุ้มบาทดินสีเสมือนแมลงภู่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า กิริยาอาการน่าเลื่อมใสศรัทธาประดุจพระมหาเถระสัก100 พรรษา พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์นั้นปรากฏขึ้นเฉพาะหน้าของนายภัตตพติกะ ผู้กำลังจะบริโภคอาหาร นายภัตตพติกะสะดุ้งเฮือกสุดตัวเมื่อได้แลเห็นภาพอันสุดประเสริฐ พลันเขาก็บังเกิดความเลื่อมใสขึ้นมาเหลือล้นท่วมท้นดวงใจ มหากุศลแต่ปางก่อนดลดวงจิตเขามีความคิดว่า โอ๋หนอตัวเรานี้กว่าจะได้กินอาหารดีๆอาหารวิเศษประณีตกับเขาสักมื้อ ก็ต้องทำงานหนักติดต่อกันเป็นเวลานานถึง3 ปีเต็ม แสดงว่าในอดีตนั้นเราคงไม่เคยทำบุญทำทานมาก่อนเราคงทำบุญทำทานมาน้อยเหลือเกิน มาชาตินี้จึงได้ยากจนลำบากเช่นนี้ โอ๋หนออาหารวิเศษมื้อนี้หากเรากิน มื้อเดียวก็คงจะหมดพรุ่งนี้ก็ไม่มีกินอีก และไม่ได้กินอีกต่อไป แต่ถ้าเรานำอาหารนี้ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ผลบุญอันเกิดจากทานอันเลิศของเรา จะส่งผลแก่เราไปนานหลายภพหลายชาติทีเดียว เมื่อคิดรู้ดังนั้นแล้วนายภัตตพติกะผู้ยากจน ก็เกิดกุศลจิตศรัทธาเลื่อมใสลุกขึ้นน้อมถวายตักอาหารในถาดทองใส่บาตรทันทีด้วยความเคารพศรัทธา พอเขาถวายได้ครึ่งหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ปิดบาตรแสดงอาการให้รู้ว่า พอแล้วพอแล้ว นายภัตตพติกะเห็นเช่นนั้นก็รีบขอร้องขึ้นว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญได้โปรดรับอาหารนี้ให้หมดเถิด อย่าสงเคราะห์ข้าพเจ้าเพียงแค่ชาตินี้ชาติเดียวเลย จงช่วยสงเคราะห์ให้ถึงชาติหน้าด้วยเถิดพระคุณเจ้าข้า พระปัจเจกพุทธเจ้าได้ฟังแล้วก็เปิดบาตรรับอาหารของนายภัตตพติกะจนหมด นายภัตตพติกะใส่บาตรจนหมดแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขึ้นว่า สาธุ อาหารที่ข้าพเจ้าใส่บาตรในวันนี้ ต้องอดทนทำงานแลกมานานถึง3 ปีจึงได้มา นับว่า เป็นทานอันเลิศ ด้วยอานุภาพแห่งทานอันเลิศนี้ จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้ามีความสุขสมบูรณ์ทุกภพทุกชาติ และขอให้ข้าพเจ้าจงมีส่วนแห่งพระธรรมที่ท่านเข้าถึงนั้นด้วยเถิด สาธุ นายภัตตพติกะผู้เด็ดเดี่ยวอธิษฐาน ลำดับนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์นั้นจึงได้ให้พรแก่เขาว่า อิจฉิตังปัตถิตังตุยหัง ขิปปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถา ขอสิ่งที่ท่านต้องการได้แล้วปรารถนาแล้ว จงสำเร็จโดยพลัน ขอความดำริไว้ในใจของท่านจงเต็มบริบูรณ์ เสมือนพระจันทร์วันเพ็ญฉะนั้น และแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ประเสริฐพระองค์นั้น ก็เหาะลอยเลื่อนขึ้นไปสู่นภากาศ ตรงไปยังภูเขาคันธมาศ ท่ามกลางสายตาอันตื่นตะลึงอย่างปลื้มปิติใจของนายภัตตพติกะและหมู่มหาชน โอ้นายภัตตพติกะ ได้ทำสิ่งที่บุคคลทั่วไปทำได้ยาก เขาได้ทำบุญอันยิ่งใหญ่ไพศาลสำเร็จแล้วอย่างน่าอัศจรรย์ ผู้คนที่มามุงดูและอยู่ในเหตุการณ์ต่างพากันสาธุการ สาธุสาธุดังสนั่นหวั่นไหวได้ยินลั่นไปจนถึงหูของท่านคันธเศรษฐี คันธเศรษฐีคิดว่าเสียงนั้นคงเป็นเสียงของผู้คนที่โห่ร้องยิ้มเยาะนายภัตตภัตติกะ นายภัตตภัตติกะคงกินอาหารไม่เป็น จึงทำให้ผู้คนหัวเราะเยาะเอาก็เป็นได้ เศรษฐีจึงส่งคนรับใช้ออกไปดู ครั้นพอรู้ความจริง คันธเศรษฐีก็บังเกิดความตื้นตันใจและอนุโมทนา คิดประหลาดใจและชื่นชมว่า ชายยากจนคนนี้ทำสิ่งที่คนทั่วไปทำได้ยาก แม้ตัวของเรามีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล ยังทำอย่างนายภัตตภัตติกะผู้นี้ไม่ได้เลย คันธเศรษฐีจึงเรียกนายภัตตภัตติกะมาพบ แล้วมอบเงินให้พันกหาปณะ และขอมีส่วนแห่งบุญนั้นด้วย นายภัตตภัตติกะก็ยินดีแบ่งบุญให้ อุทิศบุญให้ คันธเศรษฐีก็ดีอกดีใจ เพิ่มเงินและทรัพย์สมบัติให้อีก ความดีของนายภัตตภัตติกะแพร่กระจายไปปากต่อปาก เลื่องลือไปทั่วทั้งเมือง พระราชาแห่งเมืองทรงรับทราบก็เกิดความยินดี เรียกนายภัตตภัตติกะเข้าเฝ้า พระราชทานทรัพย์ให้1,000และขอมีส่วนแห่งบุญนั้นด้วย นายภัตตภัตติกะก็ยินดีแบ่งบุญให้ พระราชาจึงพระราชทานทรัพย์สมบัติเพิ่มให้อีกมากมาย พร้อมกับพระราชทานตำแหน่งเศรษฐีประจำเมืองให้แก่เขา ชายตัดฟืนผู้ยากจนจึงกลายเป็นเศรษฐีมีชื่อว่า ภัตตภัตติกะเศรษฐี นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ภัตตภัตติกะเศรษฐีพ้นจากความยากจนแล้วก็มิได้ประมาท เขาได้ทำบุญให้ทานเป็นอันมากจนตลอดชีวิต ครั้นสิ้นชีวิตแล้วก็ไปบังเกิดยังเทวโลก เสวยทิพย์สมบัติมีความผาสุกชั่วกาลนาน ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย เมื่อได้ฟังเรื่องนี้แล้วก็จะเห็นได้ว่าการทำดีนั้นมีผล การให้ทานนั้นมีผลไม่สูญเปล่าเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงอานิสงส์ของการให้ทานไว้ว่า 1. บุคคลใดให้ทานแก่สัตว์ด้วยความเมตตาจะได้อานิสงส์คือได้อายุวรรณะสุขะพละนานถึง100 ภพ 2. ให้ทานแก่ผู้ทุศีล จะได้อานิสงส์นานถึง 1,000 ภพ 3. ให้ทานแก่ผู้มีศีลจะได้อานิสงส์นานถึง 100,000 ภพ 4. ให้ทานแก่ดาบสที่ได้อภิญญา จะได้อานิสงส์นานถึง 100,000 โกฏิภพ 5. ให้ทานแก่พระโสดาบัน ก็จะได้อานิสงส์นานมากยิ่งขึ้นไปอีก 6. ให้ทานแก่พระสกิทาคา ก็จะได้อานิสงส์นานแสนนานมากยิ่งขึ้นไปอีก 7. ให้ทานแก่พระอนาคามีบุคคล ก็จะได้อานิสงส์นานแสนนานมากยิ่งขึ้นไปอีก 8. ให้ทานแก่พระอรหันต์ผู้หมดกิเลส ก็จะได้อานิสงส์นานแสนนานมากยิ่งขึ้นไปอีก 9. ให้ทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ก็จะได้อานิสงส์มากมายไพศาลยิ่งขึ้นไปอีก 10. ให้ทานแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ ก็จะได้อานิสงส์มากมายมหาศาล จนสุดขนานับ ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลายเอ่ย เมื่อทราบดังนี้แล้ว พวกเราทั้งหลายจงเห็นความสำคัญของการให้ทาน จงอย่าละเลย อย่ามัวประมาท การให้ทานเป็นประเพณี เป็นหนทางพัฒนาชีวิตของบัณฑิตชนทั้งหลาย ใครยิ่งหวง คนนั้นก็จะยิ่งอด ก็จะยิ่งหมดไป แต่ใครที่ยิ่งให้ คนนั้นก็จะยิ่งได้ เพราะการให้ไม่สูญเปล่าเลย ยิ่งจนก็ยิ่งจำเป็นจะต้องให้ทาน คนจนที่ไม่ทำทานจะยิ่งยากจนลงไปเรื่อยๆ ไม่มีโอกาสพลิกฟื้นฐานะ ส่วนคนจนที่หมั่นให้ทาน ไม่นานฐานะการงานความเป็นอยู่ของเขาจะเจริญรุ่งเรืองดีขึ้น ตามลำดับ ขอพวกเราทั้งหลายจงมาทำทานกันเถอะนะ ทำทานกันตามกำลังของเรา ทำให้สม่ำเสมอ อย่าท้อถอย คงไม่นาน อานิสงส์แห่งทานเหล่านั้น ก็คงจะเอื้อหนุนค้ำจุน ให้พวกเรามีความเป็นอยู่ที่สมบูรณ์พร้อม มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ดีขึ้น ตามลำดับ สาธุ สาธุ สาธุ